ยางพาราของพี่บุญนาค อำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์นะพี่เนาะ
ตรงนี้สายโทเจ็ดใต้หมู่หก
อ่าหมู่หก
ตำบลจันทเพชร
ครับเอ่อยางพาราพี่บุญนาคนี่ปลูกมาอายุกี่ปีแล้วพี่
ปลูกปีสามสิบสี่ตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีแล้ว
อ๋อสามสิบสี่นี่
ยางกรีดยางกรีดหน้าสอง
ยางอายุยี่สิบเอ็ดแล้วเนาะ
ยางกรีดหน้าสองแล้วกำลังเริ่ม
อ่า
ถ้ากรีด ปกติยางมันจะกรีดประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบปีแหละ
ครับ
แต่ทีนี้ฝีมือคนกรีดเขาฝีมือดี
อ่า
คิดว่าน่าจะกรีดได้ถึงสามสิบปีแหละอายุน่าจะถึงสามสิบ
ครับ อ่า ตัวหลังจากฉีดเออซูเปอร์กรีนแคปซูลนาโนนี่ไปนะฮะ
อืม
เอ่อพี่พี่เป็นชื่ออะไรนะพี่
ดอนครับ
พี่ดอนเป็นคนดูแลสวนยางให้พี่บุญนาคเนาะ
ครับ
เอ่อพี่ฉีดเนี่ยฮะไอแคปซูลอันนี้ฮะหนึ่งแคปซูลนี่ละลายน้ำหกสิบลิตรเนาะ
ใช่ครับ
แล้วฉีด ฉีดที่ อ่า
ลำต้นแล้วก็
ลำต้นแล้วก็ฉีดที่
ราก
ที่โคนอ๋อฉีดได้กี่ต้นพี่ไอแคปซูลหนึ่งฮะ
ก็สองไร่กันมันก็คือ
อ๋อสองไร่เนาะสองไร่นี่ประมาณเกือบเกือบสองร้อยต้นไหมพี่ได้ไหม
ครับ ประมาณ
ประมาณนั้นเนาะ
ร้อยกว่าต้น
อ่าร้อยกว่าต้นประมาณร้อยกว่าต้นแล้วที่เห็นน้ำยางน้ำยางตรงนี้ครับพี่เป็นยังไงฮะดีไหมฮะ
ครับ ก็ไหลดีครับ
อ๋อปกติเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้แรกๆไม่ไม่อย่างนี้ครับ
ปกติ
อันนี้มันไหลนานแล้วก็กรณีที่ฝนตกหยุดหลายๆวันเนี่ย
<laughs> ครับ
ถ้าเราหยุดหลายวันมากรีดทีเนี่ยมันเหมือนกับนับหนึ่งใหม่
อ่า
แต่พอขีดฉีดซุปเปอร์กรีนนาโนไปแล้วเนี่ย มันยางมันไม่ชะลอตัว
อืมก็คือ
มันกรีดกรีดปุ๊บมันก็ไหลเหมือนเหมือนกับไม่ได้พักสมัยก่อนเนี่ยถ้าหยุดหลายวันแล้วมากรีดมันจะชะลอก่อนเนาะ
อ๋อ
ครับ
ครับ
นะครับมันจะนาน
อืม
แต่ตัวนี้ก็เมื่อก่อนเราก็ใช้ปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์บ้าง นะครับก็ตอนหลังๆมาก็มาตั้งแต่รู้จักซุปเปอร์กรีนนาโนก็มาปรับวิธีใช้ดูประมาณสัก สี่ห้าเดือนเนาะ
ครับ
ประมาณสี่ห้าเดือน
อืม
ก็ดีขึ้น
ครับ
ปกติยางก็ร้อยกว่ากิโลตอนนี้ได้สองร้อยเท่าไหร่นะสองร้อยสิบ
สิบกว่าโลแล้ว
สองร้อยสิบกว่ากิโล
อ๋อเพิ่มขึ้นมาประมาณหนึ่งเท่าตัวครึ่ง
ครับ
ประมาณ เอ่อปกติก็ร้อยหน่อยๆเนาะ
ครับ
ครับ
ร้อยเจ็ดแปดสิบอะตอนนี้ก็สองร้อยกว่านะ
อืม อืม
ก็เพิ่มน่าจะถึง เกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์มั้งเนาะ
ครับ อืมหน้ายางก็นิ่มเนาะ
ครับ
ยางไม่เสีย
อ่าหน้ายางไม่เสีย
ยางไม่เสียแล้วก็ยางก็ ไหลนาน
อ่าคือไหลมาเรื่อยๆว่างั้นเถอะ
ครับ
เออไอ้ถ้วยนี้ปกติเนี่ยมัน เราเรา กี่วันเต็มอะฮะ
สองวันครับ
โอ้
สองวันเต็มถ้วยเลยเหรอครับ
สองวันก็ต้องบางต้นก็เกินแล้ว
เหรอฮะ
ต้นก็แล้วแล้วแล้วแต่ต้นนะ
อ๋อคือคือบางบางบางต้นนี่ก็วันเดียวก็เต็มไหมเต็มไหมพี่
ก็เต็ม
เต็มเหรอฮะ
ครับ
อ๋อ แล้วใช้มาก็คือใช้มากี่เดือนแล้วฮะ เอแคปซูลนาโนเนี่ยพี่พี่ดอนพ่นมากี่เดือนละ พ่นให้พี่
สามสี่เดือนนะครับ
สี่เดือนได้เนาะอ่าก็คือปกติพ่นยังไงฮะกี่เว้นกี่วันเอ่ย
สิบห้าวันครับ
สิบห้าวันพ่นครั้งหนึ่งเนาะ
ครับผม
โอ้สบายเลยเนาะเวลาพ่น <laughs> สบายแล้วอ่าพี่บุญนาคอ่าเดี๋ยวให้พี่ อ่า แนะนำแนะนำพวกกลุ่มสวนยางใหญ่หน่อยเนาะ ในฐานะที่พี่ก็เรียนจบเกษตรมาแล้วก็ทำเกษตรทำสวนยางพารารุ่นแรกๆของของอีสานเลยได้ไหมเนาะภาคอีสาน
เออ จริงๆเป็นเป็นคนบุกเบิกยางภาคอีสาน
อ่าครับ
จริงๆคนที่ปลูกยางถ้ารู้จักปลูกรู้จักยางสมัยปีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสามเนี่ยจะรู้จัก นะครับเพราะว่าเป็นคนบุกเบิกยางแล้วก็เป็นวิทยากรกรีดยางภาคอีสานด้วย
อ๋อครับ
นะครับมีลูกศิษย์ลูกหาทั้งภาคแหละ
อ๋อ
นะครับจริงๆเลยนี่ การกรีดยางหรือว่าการปลูกยางเนี่ย มันก็ลองผิดลองถูกกันมานานแล้วแหละ
ครับ
นะครับตอนหลังๆมาก็มีทั้งภาคใต้ภาคตะวันออกมาก็มาทดลองกันหลายอย่าง นะครับของเราก็มาดูว่าเอ๊ะทำยังไงหนอจะลดต้นทุนได้อันที่หนึ่งอันที่สองทำยังไงจะลดภาระในเรื่องการแบกหาม นะครับพอมารู้จักซุปเปอร์กรีนนาโนแล้วก็น่าสนใจ เพราะว่าแทนที่เราจะแบกปุ๋ยเป็นกระสอบ
ครับ
หรือว่าจะไปซื้อรถปิกอัพ สักคันหนึ่งเอามาไว้บรรทุกปุ๋ยก็ไม่ต้อง <laughs> ก็เล็กลง
นะครับ โอเคครับครับขอบคุณครับ
ซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนเยี่ยม
ซุปเปอร์กรีนเขียวนาโนเยี่ยม
โปรดระวังของลอกเลียนแบบ ของแท้ต้องแคปซูลสีเขียวเท่านั้น